นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ All New Nissan Note e-Power เปิดตัวแล้วที่ญี่ปุ่น พร้อมภาพ Official ให้เห็นกันชัดๆ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากกับเจ้า Nissan NOTE ล่าสุดนั้นทาง Nissan นั้นได้มีการเปิดตัว All New Nissan Note แล้วที่ประเทศญี่ปุ่น การเปลี่ยนโฉมในครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าแตกต่างจากรุ่นเดิมไปอย่างสิ้นเชิง และยังมาพร้อมกับขุมพลัง e-Power ที่ได้มีการอัปเกรดเพิ่มความแรงให้มากขึ้นตามมาอีกด้วย สำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องยนต์คร่าวๆนั้น All New Nissan Note e-Power จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบ รหัส เอช อาร์ หนึ่งสอง ดี อี ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี กำลังสูงสุด แปดสิบสอง แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสาม นิวตันเมตร ที่ สามพันหกร้อย ถึง ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที ซึ่งทำหน้าที่ปั่นไฟไปเก็บยังแบตเตอรี่ เพื่อนำไปใช้เป็นพลังงานให้มอเตอร์ไฟฟ้า อี เอ็ม สี่สิบเจ็ด High Power พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า ที่ สองพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามร้อยสี่สิบเอ็ด รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ที่ ศูนย์ ถึง สองพันเก้าร้อย รอบต่อนาที แบตเตอรี่ไลเธียมไอออน ที่โดยเครื่องยนต์ไม่มีหน้าที่ขับเคลื่อนส่งพละกำลังลงสู่ล้อ สำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับ All New Nissan Note e-Power ถ้ามีความคืบหน้าทางทีมงานจะรีบนำมาแจ้งให้ทราบโดยทันทีครับ